ทำเอา Twitter แตกอีกแล้วสำหรับแบมแบมกันต์พิมุกต์ครับหรือแบมแบม GOT เซเว่น ที่ล่าสุดนะเมื่อเช้าเลยครับ สิบเอ็ด เมษายนนะฮะเจ้าตัวก็เข้ามาร่วมพูดคุยในรายการแฉแต่เช้ากับเหล่าพิธีกรนักจัดรายการชื่อดังครับทำเอาแฮชแท็ก BamBamxแฉข่าวเช้านะฮะก็ติดเทรนด์ Twitter ซึ่งในรายการนะครับก็มีหลากหลายประเด็นที่พูดถึง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์นะเป็น K-Pop คนแรกที่ NBA ให้ขึ้นแสดงช่วงพักครึ่งแมตช์ระหว่าง Los Angeles Lakers และ Golden State Warriors นะฮะซึ่งเป็นทีมที่เขาได้รับเลือกให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ด้วย โดยแบมแบม GOT เซเว่น ครับได้พูดถึงเรื่องการไปร่วมงานการแข่งขันบาสเกตบอล NBA ด้วยกันนะด้วยนะครับว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยก็เตรียมตัวพอสมควร มีการส่งเพลงมาให้เพื่อเตรียมตัว แถมก็ลุ้นว่าจะประทับใจแฟนๆขนาดไหน เพราะว่าที่นั่นครับก็เป็นแฟนๆบาสเกตบอลไม่ได้เป็นแฟนเพลงดนตรีของตนเองครับ แต่พอออกมาก็ประทับใจแล้วก็รู้สึกดีมากๆ นอกจากนี้นะครับแบมแบมก็ยังเปิดใจเล่าประเด็นเรื่องที่ถูกยกให้เป็นเจ้าพ่อแบมแบม เรื่องมันเกิดที่ว่า <laughs> ตนเองเนี่ยก็ไม่เหมือนแบบไม่ได้ออกมาใบ้อะไรเลยนะเพียงแต่แฟนคลับอ่ะเขาก็หยิบเลขต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตเด็กช่วงต่างๆนี่นะเอาไปลุ้นโชคกันนะฮะแล้วก็โชคดีแล้วก็ถูกซึ่งเลขก็แล้วแต่แฟนๆเลยนะฮะเห็นว่ามีการแบบเอาเลขเครื่องบินบ้างนะฮะเลขเสื้อที่ใส่วันที่บางทีขวดน้ำดื่มก็ยังตีเป็นตัวเลขได้นะฮะแล้วก็มีคนถูกมากที่สุดคุณ สิบเจ็ด งวดติด
โอ้โห
นี่ไงเขาเลยเรียกว่าเจ้าพ่อแบมแบม
อืม
อ่ะซึ่งการออกมาพูดแบบนี้ก็ทำเอาเหล่านักจัดรายการก็อึ้งกันไปเลยนะครับแล้วก็การมาไทยครั้งนี้นะฮะก็บอกเลยว่ามาลุยงานรัวๆแฟนๆก็ให้การต้อนรับที่ดีแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอแฟนคลับเมื่อวานมีแค่ไปเดินตลาดมาครับก็เจอแฟนๆบ้างนิดหน่อยเมื่อถามถึงงานว่าในอนาคตเนี่ยแบมแบมอยากจะร่วมงานร่วมงานกับใครอีกไหมแบมแบมก็เผยครับว่าจริงๆเนี่ยมี plan เรียบร้อยแล้วนะแต่ยังบอกไม่ได้ส่วนงานแสดงครับก็อยากลองแต่ไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของการแสดงเพราะว่าเคยแสดงดราม่าเรื่องสั้นๆก็รู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดจริงๆเนี่ยมีทั้งไทยเกาหลีและจีนที่ติดต่อเข้ามาครับแต่ขอเบรกไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาตอนนี้อยากจะโฟกัสเรื่องดนตรี และเมื่อถามถึงทัวร์คอนเสิร์ตครับเจ้าตัวก็หัวเราะพร้อมกับตอบว่าต้องมีสักวันนะพร้อมกับเผยว่าแบมแบมจะกลับมาอยู่ที่ไทยจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ